สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ผู้เฒ่าช่างนะครับ ก็ยังอยู่ที่การทาสีนะครับ ปรับปรุงอาคารเรียนนะครับ ให้ดูดียิ่งขึ้นนะครับ ช่างกิฟนะครับ ทาสีผนัง หลังจากที่เราทาสีรองพื้นทิ้งไว้1วันเลยนะครับ วันนี้ก็ทำการทาสีจริงนะครับ ข้างบนนี่จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ตัดกันนะครับ ขาวม่วง ช่วงที่มันตัดกันนี้เราเว้นไว้ก่อนนะครับ ก็นี่นะครับ ลักษณะของสีขาวนะครับที่เราทาแล้วนะครับ ด้านบนนั้นรอบที่1นะครับทำการทาสีขาวนะครับ ส่วนสีม่วงก็รอบที่1เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นสีม่วงรอบที่1แล้วก็สีขาวรอบที่1ช่วงตัดกันนั้นก็ยังไม่ทานะครับ เก็บไว้ช่องว่างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ช่างกิฟนะครับ ช่างกิฟนี่จัดชุดมาเต็มเลยนะครับ พร้อมที่จะทาสี ช่วงนี้ทีมงานผู้เฒ่าช่างของเราทำงานในร่มครับ ก็ดีหน่อยนะครับ แดดออกก็สามารถที่จะทำงานได้เรื่อยๆนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นช่างก๊อฟกับช่างยูนนะครับ ก็ทำการเก็บรายละเอียดนะครับ หลังจากที่ช่างกิฟทาไปแล้วก็ช่างก๊อฟช่างยูนนี่ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดในส่วนที่แปรงลูกกลิ้งไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ในมุมเล็กๆ หรือว่าตามซอกนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของช่างยูนกับช่างก๊อฟนะครับ ที่จะมาเก็บรายละเอียดตาม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทีมงานผู้เฒ่าช่างของเรานี่ผู้อาวุโสทีมงานก็เอาของมาแจกนะครับ ขอบคุณด้วยครับช่างเตี้ยนะครับ อยู่ข้างนอกอันนี้ ช่างเตี้ยของเรานั้นอยู่ภายนอกนะครับก็เก็บงานสุดท้ายแล้วนะครับ ของรอบแรกนะครับ ช่างยุนกับช่างก๊อฟเดี๋ยวครั้งต่อไปเจอกันในการทาสีรอบที่2นะครับ สวัสดีครับ